สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้ธาตุลมในการรับฟังด้วยนะครับ สำหรับตู้กาชารอบนี้นะครับจะมาวันพฤหัสบดีที่ 3 นะครับแล้วก็ภายในตู้เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับก็คือ ปู่ Dorgann นะครับแล้วก็ตัวที่ 2 จะเป็นน้องบัสนะครับซึ่งปู่ Dorgann เนี่ยมีอาวุธ FR อยู่แล้วนะครับก็ได้รับอาวุธ burst เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับปู่ Dorgann เนี่ยไม่มีการ rework ตัว skill ใดๆทั้งสิ้นนะครับมีแค่ได้รับอาวุธ burst เพิ่มขึ้นมาอย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวน้องบัสนะครับก็ได้รับอาวุธ FR เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ rework ตัว skill ที่รอบตีเลือดเนี่ยมันน้อยนะครับให้มีรอบตีเลือด ที่สามารถอยู่ได้ในยุคปัจจุบันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดของทั้ง2ตัวนี้ดีกว่าครับว่าทั้ง2ตัวนี้เนี่ยความสามารถเป็นยังไงนะครับความน่ากดประมาณไหนนะครับ ไปดูกันครับ เราก็มาดูจุดเด่นของปู่ Dorgann กันก่อนเลยนะครับสำหรับจุดเด่นก็มีด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อนะครับข้อแรกนะครับก็จะมีความสามารถในการบังคับเบรกหรือยกเลิกสถานะเบรก monster ได้จากการกด skill พื้นฐานของตัวปู่นะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่ 2 ก็มีความสามารถในการดึง turn เพื่อนนะครับ1คนนะครับจาก skill EX นะครับ จุดเด่นข้อที่ 3 ก็จะเป็นการโจมตีธาตุลมนะครับเพราะว่าตัวปู่ Dorgann เนี่ยมี buff ประจำตัวที่ buff ธาตุลมให้กับตัวปู่เองนะครับ จุดเด่นข้อที่ 4 โจมตีเสริมนะครับเมื่อเบรกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปู่ Dorgann เบรกเองหรือว่าเพื่อนในปาร์ตี้เนี่ยทำการเบรกได้หลังจากเบรกแล้วปู่จะออกไปโจมตีเสริมทันทีนะครับ จุดเด่นข้อที่5นะครับก็จะเป็น buff burst นะครับซึ่ง buff burst เนี่ยจะทำการ buff ธาตุลมให้ปาร์ตี้นะครับแล้วก็มีเพิ่ม HP Damage Limit นะครับสูงสุดอยู่ที่ 30% นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นทั้งหมด 5 ข้อนะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของอาวุธ FR นะครับเราก็มาเริ่มกันที่ FR Mode หรือว่า FR Effect ก่อนนะครับสำหรับ FR Mode นะครับมีเงื่อนไขว่าจะต้องเบรก monster หรือว่าโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกนะครับเราจะได้ค่า 2 อย่างดังนี้นะครับค่าที่ 1 เพิ่ม HP Damage 30% นะครับค่าที่ 2 เพิ่ม HP Damage Limit อีก 30% นะครับแล้วก็เงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP โบนัสนะครับก็มีทั้งหมด 3 เงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 เมื่อเราโจมตีธาตุลมนะครับจะได้ 5% สำหรับเงื่อนไขที่1เนี่ยครอบคลุมทั้งปาร์ตี้นะครับ เงื่อนไขที่ 2 เมื่อเราโจมตีธาตุลมนะครับจะได้ 20% สำหรับเงื่อนไขที่2เนี่ยเฉพาะปู่ Dorgann เท่านั้นนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่2เนี่ยรวมถึงการโจมตีเสริมการโจมตีนอก turn ด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเพื่อนในปาร์ตี้เนี่ยสามารถเบรก monster ได้นะครับ จะได้ 5% แล้วปู่ไปโจมตีเสริมก็จะได้อีก 25% นะครับ ส่วนเงื่อนไขที่3นะครับเมื่อเราเบรกได้นะครับจะได้ 20% นะครับ สำหรับข้อเสียของปู่นะครับก็จะมี 2 ข้อหลักๆเลยนะครับ ข้อแรกนะครับถ้าเราเจอบอสดูดธาตุลมนะครับเก็บไปได้เลยนะครับยังไงใช้ตัวอื่นที่ไม่ใช่ธาตุลมย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่2นะครับถ้าเกิดเราเจอบอสห้ามเบรกนะครับก็คือเบรกไม่ได้เลยอันนี้ก็เก็บปู่ไปได้เลยนะครับเพราะว่าความสามารถในการเบรกแล้วโจมตีเสริมเนี่ยมันหายไปเลยนะครับ ก็เลยมี2ข้อนี้นะครับที่เป็นปัญหาหลักของปู่ Dorgann นะครับ ทีนี้เราก็มาดูสรุปตัวปู่ Dorgann กันนะครับสำหรับสรุปนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับภาพรวมของ ID นะครับสำหรับภาพรวม ID เนี่ยถ้าเกิดเราชอบเล่นกับตัวละครที่มีความสามารถในการบังคับเบรกหรือว่ามีความสามารถในการ reset สถานะเบรกหรือเช่น ทำให้ Brave บอสเป็น1ตลอดเหมือน buff burst ของป่าเซฟิรอสนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าใครที่ชอบเล่นตัวละครประเภทนี้นะครับผมก็แนะนำให้กดหาติด ID เอาไว้นะครับเพื่อที่จะทำเอาปู่เนี่ยไปเสริม damage กับตัวละครประเภทนี้นะครับ ส่วนใครที่ เล่นคริสตัลสีเขียวนะครับแล้วมีป่าเซฟิรอส buff burst ครบตัวละคร full เนี่ย ผมก็แนะนำให้กดติด ID ของสีเขียวไว้นะครับเพราะว่าตัวปู่ Dorgann เนี่ยจะเป็นตัวละครสีเขียว ตัวที่2นะครับที่มีความสามารถในการโจมตีเสริมให้กับปาร์ตี้ได้นะครับแล้วก็ตัวปู่เนี่ยจะดีกว่าป้าเมฆนะครับตรงที่ว่าการตีเลือดของการตีเสริมเนี่ยมันตีด้วยกันทั้งหมด4ครั้งนะครับแต่ว่าป้าเมฆเนี่ยจะตีแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ buff burst ของปู่ Dorgann เนี่ยมันมี HP Damage Limit เพิ่มขึ้นอีก 30% ซึ่งป้าเมฆเนี่ยไม่มีเพิ่ม HP Damage Limit ให้ปาร์ตี้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าตัวตีเสริมของสายสีเขียวเนี่ยก็จะมีปู่ Dorgann นะครับที่ควรจะมีติด ID ไว้ก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีทรัพยากรไม่มีอะไรกดแล้วเนี่ยก็ต้องจำใจข้ามเอานะครับแต่ถามว่ามีดีไหมมันก็ย่อมดีกว่านะครับ เพราะว่า1เลยนะครับเราสามารถเปิด FR ของปู่ Dorgann ได้นะครับแล้วก็ FR ของปู่ Dorgann เนี่ยมันมี HP Damage Limit 30% แล้วก็มี buff burst อีก 30% ก็ได้สูงสุดคือ 60% เลยนะครับก็ในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ย 60% นี่คือค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครเพียงตัวเดียวนะครับ ต่อมาเราก็มาดูน้องบัสกันนะครับสำหรับน้องบัสเราก็มาเริ่มที่จุดเด่นนะครับจุดเด่นก็คิดออกอยู่4ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องการโจมตีธาตุลมหรือว่า buff ธาตุลมนะครับก็จะเหมือนกับปู่ Dorgann นะครับที่มี buff เนี่ย เป็น buff ธาตุลมให้ตัวเองนะครับส่วนจุดเด่นข้อที่2เกจ EX เนี่ย recharge ไวมากนะครับก็เหมือนกับอาจารย์คริสติสนะครับกด skill EX แค่ประมาณสัก2ครั้งเกจ EX ก็เต็มแล้วนะครับ จุดเด่นข้อที่3นะครับเป็นความสามารถในการลด Brave บอสแบบเศษส่วนหรือแบบ 100% นะครับก็จะมี skill 2กับ skill LD นะครับที่ลดแบบนั้นเลยนะครับสำหรับ skill LD เนี่ยไม่ว่าบอสจะมี Brave เท่าไหร่เมื่อกดแล้ว Brave บอสจะโดนลดเหลือ0ทันทีนะครับ ส่วน skill 2จะลดแบบเป็นเศษส่วนนะครับคือ9/20นะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่4นะครับก็จะเป็น buff burst นะครับซึ่ง buff burst ของน้องเนี่ยมีความสามารถทั้งหมด9อย่างนะครับส่วนที่เป็นสิ่งสำคัญจริงๆก็จะเป็น buff ลมให้กับปาร์ตี้นะครับในรูปแบบออร่านะครับแล้วก็ทำให้บอสเนี่ย มีการแพ้ธาตุลมในรูปแบบออร่า debuff ด้วยนะครับก็คือไม่มี debuff บนหัวนะครับแต่บอสในสนามเนี่ยจะแพ้ธาตุลมอัตโนมัตินะครับเมื่อมี buff burst ของน้องบัสในสนามนะครับ ทำให้เราสามารถโจมตีแล้วติด weak ได้เลยนะครับเรียกว่าการโจมตีแพ้ธาตุนะครับประมาณนั้นสำหรับจุดเด่นทั้ง4ข้อนะครับ ต่อมาเราก็มาดูความสามารถของอาวุธ FR กันนะครับเราก็มาเริ่มกันที่ FR Mode หรือว่า FR Effect นะครับสำหรับ FR Mode ไม่มีความสามารถนะครับส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP Bonus นะครับก็มีทั้งหมด2เงื่อนไข เงื่อนไขที่1เมื่อเราโจมตีธาตุลมนะครับจะได้ 45% เงื่อนไขที่2เมื่อเราโจมตีติดการแพ้ธาตุนะครับจะได้ 30% นะครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็จะเหมือนกับปู่ Dorgann เลยนะครับคือถ้าเกิดเราเจอบอสดูดธาตุลมนะครับ เราก็เปลี่ยนตัวดีกว่านะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยพอเราเจอบอสที่ดูดธาตุลมปุ๊บแล้วเราโจมตีไปเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราเติม Brave ให้บอสไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอบอสดูดธาตุลมก็เปลี่ยนตัวใช้ดีกว่านะครับ ทีนี้เราก็มาดูสรุปตัวน้องกันนะครับสำหรับสรุปตัวน้องนะครับเราก็มาเริ่มกันที่ภาพรวม ID ก่อนนะครับสำหรับภาพรวม ID เนี่ยถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีตัวละครที่เปิด FR แล้วเงื่อนไขเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP โบนัสให้เพื่อนแบบง่ายๆเนี่ย น้องบัสก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการจะใช้งานน้องบัสจริงๆนะครับจำเป็นที่จะต้องมี full หรือว่ามี burst เขียวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดไม่มี burst เขียวเนี่ยความสามารถในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP โบนัสมัน drop แน่ๆนะครับยังไงก็ต้องมีนะครับ สำหรับคนที่มี ตัวละครเยอะอยู่แล้วนะครับ น้องบัสเนี่ยมีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ ทีนี้ในหัวข้อที่2นะครับก็คือคริสตัลสีเหลืองนะครับสำหรับคริสตัลสีเหลืองก็จะคล้ายๆกันกับภาพรวม ID นะครับ ใครที่เล่นคริสตัลสีเหลืองนะครับแล้วไม่มีตัวละครที่ เปิด FR แล้วเงื่อนไขง่ายๆให้เพื่อนเนี่ย ผมก็แนะนำว่าควรจะมีติด ID เอาไว้นะครับสำหรับสีเหลืองนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่มี ตัวเปิด FR แล้วเงื่อนไขง่ายๆให้เพื่อนอยู่แล้วนะครับสำหรับสีเหลืองมีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวข้างตู้ทั้ง4ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ ตู้ของปู่ Dorgann ก่อนนะครับก็คือปู่กาลัฟนะครับสำหรับปู่กาลัฟนะครับถ้าเราเจอด่านที่ห้ามใช้ตัวซ้ำต้องใช้ตัวละครที่มีประเภทเงื่อนไขอาวุธอะไรแบบนี้เนี่ย ก็ปั้นได้นะครับสำหรับปู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่เจอเลยเนี่ยสำหรับปู่ตอนนี้เนี่ยข้ามได้ก็ข้ามนะครับ สำหรับคนที่อยากได้ตัวหลบเอาไปคอมโบกับ การเล่นกับทีมหลบเนี่ยปู่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับตัวปู่กาลัฟอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะตัดสินใจนะครับว่าจะอยากได้ตัวหลบที่ยังไม่มีอาวุธ FR ไม่มีอาวุธ burst หรือเปล่านะครับถ้าอยากได้ก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าบางด่านเนี่ยมันสามารถเอามาใช้งานได้จริงๆอยู่นะครับ ย้ำนะครับว่าบางด่านนะครับ ตัวที่2นะครับน้องริเซนะครับก็เงียบกริบนะครับข้ามได้ก็ข้ามไปนะครับ Core Ability เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนข้างตู้ตัวที่2นะครับของน้องบัตก็จะเป็นเอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดก็เงียบเหมือนกันนะครับข้ามได้ก็ข้ามไปนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นน้องเซลนะครับสำหรับน้องเซลก็เหมือนกันนะครับข้ามได้ก็ข้ามไปนะครับแม้แต่ Core Ability เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ สำหรับรายละเอียดของทั้ง2ตู้ก็มีเท่านี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะกดตู้นี้ดีไหมนะครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาปู่ Dorgann กับน้องบัชก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ